สบายดีป้าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนี่กับพบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง มื้อนี้น้องมิตรลงมา เบิ่งน้ำห้วยป้าลุง ลงมาเลาะเบิ่งน้ำห้วยฝนตกเมื่อคืนนี่ ก็เลยเลาะลงมาเบิ่งน้ำห้วยป้าลุง เบิ่งน้ำให้นาเฮานำว่าสิมีหรือบ่ น้ำให้นาหน้าบ่าวต้าหั่นแหละป้าลุง มาเบิ่งนำกันว่าสิมีหรือบ่เนาะฝนตก ก็แห้งเติบอยู่ฝนตก เมื่อคืนนี่ น้ำห้วยก็ต้นอยู่ทึ่นๆป้าลุง น้ำบ่มีเลยป้าลุงเอ้ย ตกมาตกแห้งอยู่แต่ว่า พอแต่ซุ่มป้าลุง ไปเบิ่ง น้ำห้วยป้าลุงน้ำห้วยโตน ฝนตกก็น้ำห้วยโตนแล้วป้าลุงเอ้ย จักแห้งหรือบ่แห้งไปเบิ่งนำกันเลยป้าลุง เอ้ามาพ้อแม่น้องเขามี ตึกสะดุ้ง แม่เขาน้องเขามีตึกสะดุ้งป้าลุงเอ้ยโอ้ย บ่ได้เอาแหลงมานำซ้ำป้าลุงเอ้ย สั่งกระตึกแหแล้วเด้ น้ำพอดีตึกแหเลยป้าลุงเอ้ย น้ำพอดีตึกแหเลย ลงมากับไผ ลงมากับไผ อ่า ได้บ่ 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 ฮักกะมาเห็นบ่ เพิ่นมาตึกสะดุ้งป้าลุงเอ้ย หากินเพิ่นก็ได้ อืมฝนตกก็น้ำซ้ำนี่แหละป้าลุงฝนตก เมื่อคืนนี่ มาเบิ่งกันเอ่อ มาเบิ่งนำกันป้าลุงว่าเพิ่นสิได้หรือบ่เพิ่นมาตึกสะดุ้ง ยังบ่เห็นเลย โอ้ข้างหน้าไปได้สิตึกสะดุ้งได้แล้วเว้ย ว่างนะว่างข้างอันห้างไม้นะ ก้อนหน่อไม้ก้อนหน่อไม้เขามาอยู่ในนี่ป้าลุงเอ้ย เกิดอยู่ในนี่ น้ำห้วยพอดีลิ้นเลยป้าลุงเอ้ยซ้ำนี่ คิดฮอดอันช่วงดำนาป้าลุง พากันมาลิ้นน้ำห้วย น้ำพอดีลิ้นเลยซ้ำนี่ แม่น้องคำมีก็ลงมาตึกกันสะดุ้งผู้เดียวโอ้ยน้องมิตรบ่ได้เอาแหลงมาสร้างก็มาตึกแหได้ป้าลุงเอ้ย เอาเบิ่งกันนี่เพิ่นสิได้หรือบ่ อ่ายังบ่เห็น โอ้สงสัยน้ำแห้งน้ำขึ้นหลายไปจักนี่น่ะป้าลุง เบิ่งแน่ กิ่งไม้น่ะจะขึ้นมาฮอดหินพี่ สงสัยน้ำลงแล้วพี่น่ะพี่เบิ่งแน่ น้ำลงแห้งแล้วป้าลุงเอ้ย น้ำ น้ำแห้งของเช้านี่ พอดีลัดป้าม่วนป้าลุงซำนี่ก็ได้ บ่อนลัดป้าดอกวางน่ะป้าลุงเอ้ยเต้น่ะ ตึกแห รอพังไปอีกป้าลุงเอ้ยจะว่าฝนตกอีกบ่จักมื้อนี้ หาเบิ่งหาชมกันมื้อนี้เฮาสิได้ไปทางใด เฮาสิได้ไป ออกงานทางใดมื้อนี้ หารุ่นหาชมนำกันเด้อป้าลุงเด้อ เข้ามาก็รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุงเด้อ กด ไลค์กดแชร์ให้น้องมิตรแน่ป้าลุง ไปเบิ่งกันเอื้อยเพิ่นตึกสะดุ้งต่อเนาะ เอ่อ น้ำพอดีลิ้นป้าลุงเอ้ย เห็นม่วนได้ซั่นนี่ คิดฮอดช่วงดำนาเฮามาเล่นน้ำนำกันหลายคน ทีมงานเฮา หลายคน โอ้น้ำก็ได้ น้ำหลาย ต้นอันนี้ก็ยังบ่ได้ไปได้ปะลุงเอ้ยต้นดอกต้นนี้ ต้นหลอนต้นนี้นะ เพิ่นก็ทนเติบอยู่ บัดต้นต้องเป็นผัดไปเลย อ่าเบิ่งน้องกัน อ่าได้ไปแล้วปะลุงเอ้ย มานมาน แม่น้องคำมี เป็นตาเล่นบ่ป้าลุงน้ำนี่ แต่สำหรับอันทีมงานนั่นน้องมิตรทีมงานคนขยันนี่ว้ายสำนี่นะพอได้ลิ้นเลยสำนี่ พอได้ลิ้นม่วนเลยสำนี่ อ่ามาลุ้นเบิ่งเอ้ยเพิ่นเอาขึ้นอีกแล้ว อ่าบ่ได้ซับ อ่า มีแต่ต้นไม้นี่แหละป้าลุงเอ้ยอ้อมก็ได้ อ้อมมันห้วยเฮา ต้นไม้อัน ก็บ่ใหญ่แต่ว่าหลาย ธรรมชาติดี เป็นธรรมชาติ อืมฮึ พ่ออยากลัดป้าอยู่ปะลุงเอ้ยวางวางทางนะ ทางทางนั้นพ่ออยากลัดป้าอยู่จักว่ามี คันบ่มีอันต้นไม้ต้นนั้นน่ะลัดป้านี่ได้ปะลุงเอ้ย แต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นยังบ่ไป ยังอยู่คือเก่า ล้มลงแต่ว่าอยู่คือเก่าบ่บ่ได้ไป ยังบ่ไป อ่ะมาเบิ่งนำกันอีก ยังบ่เห็นอยู่ มื้อนี้ก็ลงมาเบิ่งน้ำห้วยตั้งแต่เช้าเลยปะลุงเอ้ย ลงมาจอบเบิ่งว่า น้ำมันสิแห้งส่ำใด บ่ได้เอาแหลงมาซ้ำปะลุงเอ้ย คันเอาแหลงมาก็ชวนน้องขิดลงมาแล้วน้องขิดไปตากล้องซ้ำน้องขิดนี่ เป็นธรรมชาติปะลุง โอ้ อ่าเพิ่นเอาขึ้นอีกแล้ว ยกอีกแล้ว มาคนเดียวเพิ่นก็ได้ ยังบ่ได้อยู่ปะลุงเอ้ย มาแต่คนเดียว น้ำบ่หลายเลย ย้านคนบ่มาหลาย เมื่อก่อนน้ำขึ้นมาฮอดพี่ปะลุงเอ้ย เต็มแถวนี้ เดี๋ยวนี้ฝนตกก็บ่ค่อยดีปานใด น้ำก็เลย บ่หลายปานใด อ่าโธ่หมานแล้วหมานแล้วป้าลุงเอ้ยแม่น้องเขามีปลายัง ปลาหมานแล้วไปเลยปลานนจันทร์พุ่นน่ะ โดนๆได้เทื่อป้าลุงเอ้ย น้ำบ่แห้ง น้ำพอได้ดินม่วนซั่น น้องมิตรก็สิได้ขึ้นเมื่อแหละเบิ่งเอ้ย มาฮอดนี่ก็ สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวป้าลุงคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องมิตรได้อป้าลุงเด้อขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี